สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ โดยการให้นักเรียนเขียนคำที่มักสะกดผิด ให้ทำลงในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมมาคือสมุดแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราเคยทำกันไว้ค่ะ ให้ตีเส้นขั้นหน้า พร้อมกับเขียนวันที่ให้เรียบร้อย กลางหน้ากระดาษว่าเขียนคำที่มักสะกดผิดค่ะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน ค่ะ เขียนลงมาเป็นข้อๆบรรทัดเว้นบรรทัดนะคะ ตัวบรรจงค่ะ ครึ่งบรรทัดนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าทนุถนอม ทนุถนอม ค่ะ คำที่สอง หลงไหล หลงไหล คำที่สาม ลายเซ็น ลายเซ็น คำที่สี่ มุกตลก มุกตลก นักเรียนเขียนไปก่อนนะคะ ผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลังค่ะ ข้อที่ห้า ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูน ข้อที่หก สัมมนา สัมมนา ค่ะ ข้อที่เจ็ด หน้าร้อนๆเด็กๆชอบนะคะ น้ำแข็งใส เขียนคำว่าน้ำแข็งใส ต่อไปข้อที่แปด กระเพรา กระเพรา ค่ะ วันนี้มื้อเย็นต้องสั่งข้าวผัดกระเพราค่ะ คำที่เก้าค่ะ ผลัดวันประกันพรุ่ง ผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ งานยังไม่ส่ง เดี๋ยวรอไว้ส่งพรุ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะ ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ต่อไป คำที่สิบ น้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซ ดูนะคะ สะกดด้วยตัวไหน ต่อไป สิบเอ็ด คำว่าผูกพัน ผูกพัน สิบสอง กระเทย กะเทย เพื่อนเราเป็นกระเทยหรือเปล่าดูสินะคะ สิบสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คำง่ายๆนะคะ บางครั้งเราอาจจะใส่ตัวไหนผิดลองดูสิคะ นักเรียนเขียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ บางทีอาจจะตกไม่เอกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสวัสดีค่ะ ไม่ถูกนะคะ คำที่สิบสี่ เครื่องสำอาง เครื่องสำอางค่ะ เครื่องสำอางเอาไว้ตกแต่งทาหน้าค่ะ สิบห้า คำสุดท้ายนะคะ ดอกไม้จันทร์ ดอกไม้จันทร์ ที่เขาเอาไว้วางในงานศพนะคะ ใช้เฉพาะงานศพนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ ดอกไม้จันทร์ นักเรียนเขียนคำว่าจันทร์ดูนะคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่หรือไม่คะว่า คำบางคำที่เราคุ้นเคย เราก็อาจจะเขียนผิดกันบ้าง เพราะฉะนั้นลองตรวจสอบกันดูนะคะว่า วันนี้นักเรียนเขียนภาษาไทยถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ